สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีด เล่มแรกนะคะ เป็นมีดดาบของหลวงพ่อรุ่งนะคะ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองศรีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่าน ด้ามรวมฝักดาบเล่มนี้มีความยาวอยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นดาบหลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดหนองศรีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะคะ นี่นะคะทุกท่านเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ความยาวของดาบเล่มนี้ ด้ามรวมฝักก็อยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ ฝักก็จะรัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดนี่นะคะ เป็นดาบหลวงพ่อรุ่งนะคะ สวยงามนะคะ ทุกท่านใบมีดนะคะ สีมาเปลวเพลิงนะคะ หลวงพ่อท่านจะลงตะกรุดไว้ที่9 ดอกนะคะ ที่สันมีดนะคะ นี่นะคะ เป็นดาบหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองศรีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ทุกท่านไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ ด้ามไม้นะคะ ฝักไม้ นะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงดาบหลวงพ่อรุ่งนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ทุกท่าน นะคะ หลวงพ่อท่านก็จะลงตะกรุดไว้ที่สันมีดนะคะ ทั้งหมด9 ดอกนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชม อีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้จะเป็นมีดดาบของหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามรวมฝักอยู่ที่29 นิ้วครึ่งนะคะเกือบ30 นิ้วนะคะ ทุกท่าน เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ไม้มีความเก่าแก่มากๆเลยนะคะ ทุกท่าน อายุ100 กว่าปีแล้วนะคะ มีดเล่มนี้ดูไม้นะคะ จะรัดด้วยหวายนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ด้ามรวมฝัก29 นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ ด้ามก็จะแกะสลักนะคะ เก่าเก็บแน่นอนค่ะทุกท่าน ดาบเล่มนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะ ใบมีด ร่องลึกนะคะ กระดูกงูสวยงามนะคะ ทุกท่านมีความเก่าเก็บแน่นอนนะคะมีดาบเล่มนี้ นี่นะคะ เป็นเสมาใบโพนะคะ ท่าน ลายโบราณนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน มีดาบเล่มนี้ นี่นะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะ จะวัดให้ดูนะคะทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่18นิ้วนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักอยู่ที่29นิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบก็อยู่ที่18นิ้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกท่าน ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะอยู่ในสภาพ ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดาบหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ สวยนะคะ สวยงามนะคะ นี่นะคะ นะคะทุกท่าน สุดท้ายนี้นกก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ